กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง เอส พี Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota REVO เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota REVO นะคะ เป็นยาง COSMIS นะคะ รุ่น T วัน อาร์ เอส นะคะ ไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นลายสปอร์ตลายลูกศรนะคะ เหมาะกับลูกค้าสายซิ่งโดยตรงนะคะ ตัวนี้ สำหรับ Toyota REVO ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง COSMIS รุ่น T วัน อาร์ เอส นะคะ เป็นไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ ลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ หรือจะแวะมาที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้า เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ท้ายคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota REVO มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน เอส พี Max Tire สวัสดีค่ะ